จากความเดิมตอนที่แล้วที่นาเบิร์ดได้ทำการพรีวิวแล้วก็ unbox เจ้าตัว X T ห้าสิบ อาจจะบอกได้ว่าเป็น X T ห้า ในเวอร์ชั่นมินิที่มีการปรับปรุงเรื่องดีไซน์โดยเฉพาะการจับถือเพื่อให้เวลาที่เพื่อนๆนะครับผมนำกล้องออกไปใช้งานนะครับผมมันมีความ enjoy แล้วก็มีความเข้ามือมากยิ่งขึ้น ซึ่งในวันที่นาเบิร์ดได้นำเจ้า X T ห้าสิบ ออกไป field test นะครับผมนาเบิร์ดก็ได้ใช้งานควบคู่กับเลนส์ kit รุ่นใหม่อย่างตัว สิบหก ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด ถึง เอฟ สี่จุดแปด ในตลอดคลิปในวันนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งตลอดคลิปในวันนี้นะครับนาเบิร์ดได้ใช้ตัว X T โฟร์ ในการถ่ายทำและเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเป็นเสียงที่ได้จากไมค์ Hollyland Lark Max ในภาค Field Test ของตัว X T ห้าสิบ พร้อมกับเลนส์ kit นะครับนาเบิร์ดกล้าพูดเลยว่าเป็นเลนส์ kit อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอยู่ไม่น้อย โอเคแหละ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันก็เป็นแค่เลนส์ kit แถม F ก็ไหล ถ้าคุณไม่ได้เน้นการเสพติดการเบลอฉากหลังนะครับผม หรือต้องการเลนส์ที่มีค่า F กว้างๆนาเบิร์ดกล้าพูดเลยว่าเป็นเลนส์ kit อีกหนึ่งรุ่นที่พร้อมที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะมือใหม่นะครับผม หรือใครที่สนใจกล้องจากค่าย Fujifilm อย่างตัว X T ห้าสิบ รุ่นนี้นะครับผมเขาก็จะมีเซตที่เป็นทั้ง body เลนส์ kit ตัวเดิมนะครับผม แล้วก็เลนส์ kit รุ่นใหม่ ในแง่ประสิทธิภาพกับเซนเซอร์ สี่สิบ ล้านนะครับผมนะนาเบิร์ดให้สอบผ่านได้อย่างสบายๆ ประกอบกับว่าด้วยความละเอียดถึง สี่สิบ ล้านพิกเซลตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดลั่นชัตเตอร์มาก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยมาทำการ crop ภาพภายหลังได้ โดยที่ว่าไอ้ภาพที่เราทำการ crop มาเนี่ยนะครับผม มันยังคง detail เอาไว้ได้อย่างจัดเต็ม เมื่อเทียบกับตัวรุ่นเดิมที่ใช้เซ็นเซอร์ ยี่สิบสี่ ล้านแล้วนำมา crop นั่นเองนะครับผมนะ แต่ถึงแม้ว่า X T ห้าสิบ นะครับผมเขาจะใช้เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดถึง สี่สิบ ล้าน รุ่นเดียวกันกับตัว X T ห้า ก็ตามที แต่ว่าเขาไม่ได้มีการบรรจุในส่วนของตัวฟีเจอร์ High Res Shot หรือการถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงมาให้ใช้งานด้วยเช่นกันนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายอยู่ไม่น้อย แต่ก็เข้าใจได้กับการวาง segment ของเจ้า X T ห้าสิบ แล้วก็ตัว X T ห้า X T ห้าสิบ นะครับผมถือว่าเป็นกล้อง X Series ที่เปลี่ยนเลนส์ได้ตัวแรกในระบบนะครับผมที่มีการบรรจุ Film Simulation Lira Edge ให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานทันทีนับตั้งแต่เพื่อนๆทำการแกะกล่องออกมา ซึ่งถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นตัว X T ห้า X H สอง X H สอง S นะครับเขาจะมี plan ที่จะปล่อยเฟิร์มแวร์อัปเดตในส่วนของตัว film simu Dira Edge ให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานในอนาคต ประกอบกับว่าใน X T ห้าสิบ เนี่ยเขามี film simu ให้เลือกถึง ยี่สิบ รูปแบบด้วยกันทำให้เวลาหลายๆคนจะเลือกใช้งานนะครับผมอาจจะเลือกไม่ถูกว่าฉันจะเลือก film simu แบบไหนดีนะ ตรงบริเวณ dial ด้านบนด้านซ้ายมือนะครับผมเขาก็จะมี dial ที่เข้าสู่ทางลัดในการที่จะปรับในส่วนตัว film simu ให้กับเพื่อนๆได้โดยทันทีนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะ custom ได้เองด้วยนะครับว่าเฮ้ย film simu แบบ custom ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สามเนี่ยเราจะเลือกเป็นแบบไหน แล้วก็สามารถเข้าไป setting จากในเมนูในส่วนของตัว film simu dial ในตัว X T ห้าสิบ ได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง แต่อันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆนะว่ามันเซตได้สูงสุดแค่ สาม รูปแบบเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันโชว์ film simu ทุกรูปแบบ เพื่อนๆต้องเข้าไปเลือกเองจากในกล้องเพียงสถานเดียวเท่านั้นนะครับผม เวลาที่เพื่อนๆไปถ่ายภาพในหลายๆ location ก็จะมีอาการรักพี่เสียดายน้อง ประมาณว่ามุมนี้ฉันอยากได้โทนนี้ มุมนู้นฉันอยากได้อีกโทนหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้เวลาที่เราจะกดถ่ายภาพ เราก็จะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอกดเปลี่ยนฟิล์มก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าในฟูจิทุกรุ่นนะครับผมเขาจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า film simu bracketing กดลั่นชัตเตอร์เพียงครั้งเดียวนะครับผมแล้วจะได้ภาพถึง สาม ภาพ ซึ่ง สาม ภาพนั้นจะได้โทนฟิล์มถึง สาม โทนด้วยกันในการลั่นชัตเตอร์เพียงครั้งเดียว และสามารถตั้งได้ทั้ง JPEG แล้วก็ไฟล์ RAW นะครับผมซึ่งตรงนี้นะเบิร์ตเคยทำคลิปสอนเอาไว้อยู่ในช่อง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูในขั้นตอนต่างๆ ในที่นะเบิร์ตได้อัปโหลดเอาไว้ในช่อง YouTube เอาไว้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมดูจบแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของ ZoomCamera อีกไม่กี่ Subscriber นะครับผมก็จะถึงหลักแสนแล้วนะครับผมและแน่นอนว่าถ้าถึงหลักแสนเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะมีเซอร์ไพรส์มาบอกเพื่อนๆในภายหลังด้วยเช่นกันนั่นเอง แม้ว่า X T ห้าสิบ เนี่ยเขาจะใช้เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงๆ เน้นการถ่ายทอด detail ต่างๆ แต่ภายในตัวกล้องของเขานะก็มีการบรรจุอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่นาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าเอาใจสาวๆอย่างแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือ Soft Skin Effect นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าโหมดนี้นะครับผมนะมันจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ย่อยที่เพื่อนๆจะต้องเข้าไปเปิดใช้งานในตัวกล้องนะ โดยที่ว่ามันจะมีให้ปรับอยู่แค่ สอง ระดับนะครับผมก็คือแบบ Weak แล้วก็แบบ Strong นั่นเองนะครับผมซึ่งนาเบิร์ตก็ได้ทำการ test มาให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยเช่นกันนะครับผมทั้งที่แบบว่าทั้งแบบปิดนะครับผมทั้งแบบ Weak แล้วก็แบบ Strong นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆได้ดูภาพนี้แล้วนะครับลองพิจารณาดูกันว่าชอบมากน้อยแค่ไหนนะแต่สำหรับนาเบิร์ตนะครับผมนาเบิร์ตถ้าเป็นนาเบิร์ตนะนาเบิร์ตจะเปิดแค่ Weak พอเพราะรู้สึกว่าถ้าเปิดแบบ Strong นะครับผมนะโอเคมันเกลี่ย detail ได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะพวกริ้วรอยต่างๆแต่มีความรู้สึกว่ามันเกลี่ยค่อนข้างที่จะหนักไปนิดนึงนะครับผมแต่อันนี้ในมุมของนาเบิร์ตนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เคยมีคำถามที่มีคนถามไว้ตั้งแต่ในคลิปที่แล้วว่าถ้าเปิดโหมด auto หรือโหมด เอส อาร์ เนี่ยจะใช้ในส่วนของตัว Soft Skin Effect ได้ไหมนะครับผมอันนี้นะเบิร์ตบอกเลยว่าไม่ได้นะครับผม Soft Skin Effect ตรงนี้จะใช้ได้ในโหมดปกติเท่านั้นนะครับผมโหมด auto เพื่อนๆไม่สามารถใช้งานได้แต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมนะอย่างที่นะเบิร์ตได้บอกไปนะครับผมทั้งเซ็นเซอร์ทั้งชิปประมวลผลนะครับ X T ห้าสิบ เนี่ยได้รับการ Import มาจากรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว X T ห้า เพราะฉะนั้นนะครับผมเรื่องความไวโฟกัสเรื่องการ tracking เรื่อง subject tracking ต่างๆนะครับผมนะเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าผ่านฉลุยนะครับผมนะซึ่งในวันที่นะเบิร์ตได้ลองทำการทดสอบนะครับผมนะนะเบิร์ตบอกได้เลยว่าไม่ได้ test กลางแจ้งเพราะนะเบิร์ตต้องการที่จะ test ในสภาพ low light กับเลนส์ kit รุ่นใหม่ว่ามันพร้อมที่จะตอบสนองการใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับผมนะและนะเบิร์ตได้ test ในแบบว่า scene ที่ยากๆนะครับผมโดยที่ให้ตัวนะเบิร์ตเองนะครับไปอยู่ในโซนมืดๆนะครับผมมันก็สามารถที่จะค้นหาในส่วนตัว ไอ เอ เอฟ ของนะเบิร์ตได้เป็นอย่างดีนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของเวลาที่นะเบิร์ตได้พ้นออกจากฉากไปแล้วกลับเข้ามาใหม่มันสามารถที่จะ detect ทั้งตัว ไอ เอ เอฟ ของนะเบิร์ตเองก็ดีหรือ Face Detect ของนะเบิร์ตเองก็ดีก็สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าให้นะเบิร์ตพูดนะอาจจะบอกเลยว่าเป็นฝาแฝดในราคาที่ย่อมเยาลงของตัว X T ห้า ก็ไม่ผิดสักเท่าไหร่ในส่วนตัวระบบกันสั่นของตัว X T ห้าสิบ ซึ่งเขามีการเคลมไว้ว่าได้สูงสุดถึง เจ็ด stop ด้วยกันนะครับอันนี้นะเบิร์ตต้องบอกก่อนว่าเลนส์ที่นะเบิร์ตได้ใช้นะครับผมจะมีแค่ตัว สิบหก ห้าสิบ ซึ่งเป็นเลนส์ kit ตัวใหม่และไม่มีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์เพราะฉะนั้นมันจะใช้ระบบกันสั่นจากในตัวกล้องเพียวๆเลยนะเท่าที่นะเบิร์ตได้ลองถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งวิดีโอมานะครับ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีนะครับผมนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้นิ่งที่สุดนะครับผมอันนี้ต้องยอมรับกันเพราะว่าถ้าคุณจะอยากได้แบบว่านิ่งที่สุดเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้บริการในส่วนตัวพวกขาตั้งกล้องนะครับผมหรือจะใช้ในส่วนตัวพวกกิมบอลถ้าอย่างนั้นนะครับผมมันจะนิ่งกริบแน่นอนนะครับผม เราจะมาถึงในส่วนตัวภาคทดสอบกันบ้างนะครับผมอย่างตัว Noise ของตัว X T ห้าสิบ ณวันที่นาเบิร์ดได้ทำการ test นะครับผมนะนาเบิร์ดใช้แค่ไฟล์ JPEG เพียงอย่างเดียวและก็มีการปิดในส่วนตัวคำสั่ง Noise Reduction ในตัวกล้องให้เป็นศูนย์เท่านั้นนะครับนะ ซึ่งเท่าที่นาเบิร์ดได้ดูในส่วนตัว Noise ของตัว X T ห้าสิบ นะครับ นาเบิร์ดกล้าพูดเลยว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย รับได้สบายๆนะครับนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆบิดไปที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ปุ๊บ คนละเรื่องกันเลยนะครับถ้าเอาไฟล์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย มาวางชนกันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมนะซึ่งถ้าใครที่ถ่ายเป็นแบบไฟล์ JPEG นะครับอย่างที่นาเบิร์ดได้บอกไป หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย สบายๆนะครับส่วนถ้าเป็นไฟล์ RAW นะครับผมอาจจะต้องรอในการอัปเดตจากทางตัวโปรแกรมที่ใช้ในการเปิดไฟล์ RAW ในอนาคตนะครับผมทั้ง Adobe RAW เองก็ดีหรือในส่วนตัว Lightroom เองก็ดีงานวิดีโอของ X T ห้าสิบ นะครับผมนะถ้านาเบิร์ตจะบอกว่าเขาถอดแบบมาจากตัว X T ห้า เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น หกจุดสอง เค สามสิบ พี นะครับผม โฟร์ เค หกสิบ พี โฟร์ เค สามสิบ พี หรือจะเป็น Full เอช ดี นะครับผมทั้งที่แบบว่าเป็น Full เอช ดี แบบธรรมดาแล้วก็ Full เอช ดี แบบ Slow Motion นั่นเองนะครับผมพร้อมระบบกันสั่นแบบไฟฟ้าให้เพื่อนๆได้ใช้งานเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่จุดสังเกตที่ เพื่อนๆเห็นตั้งแต่ครั้งแรกน่าจะมีความคิดเหมือนนะเบิร์ดนั่นก็คือ จอของเขานะครับผมเป็นจอแบบทิวนะครับทำให้ถ้าคุณจะเอาไปถ่ายวีดีโอโดยเฉพาะสายทำ vlog นะครับผมอันนี้บอกเลยว่าไม่ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเองได้นั่นเองนะครับผมมันทำให้ X T ห้าสิบ นะครับผมมันเหมาะเป็นกล้องที่จะถ่ายวีดีโอในลักษณะที่เราเป็นผู้ถ่ายจากหลังกล้องนะครับผมแล้วก็มีเป็นมีคนอื่นมาเป็นพิธีกรหรือเป็นผู้ดำเนินรายการแทนนั่นเองแม้ว่าเขาจะถ่าย วี โอ ได้ หกจุดสอง เค เหมือนกับ X T ห้า นะครับผมนะแต่ว่า หกจุดสอง เค ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ Open Gate เหมือนกับตัว X S ยี่สิบ X S ยี่สิบ นะครับผมเขาจะถ่าย วี โอ หกจุดสอง เค ได้แบบ Open Gate ซึ่งบางคนอาจจะงงๆว่าว่าเฮ้ย นะเบิร์ด Open Gate มันคืออะไรนะครับผมนะเบิร์ดได้ใส่ลิงก์ในส่วนตัวรีวิว เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมซึ่งจะเป็นช่วงที่นะเบิร์ดได้อธิบายในส่วนตัว Open Gate ให้กับเพื่อนๆได้ ชมกัน ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์ที่นะเบิร์ดอาจจะต้องสารภาพกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมนั่นก็คือการทดสอบในเรื่องของตัวอาการ heat ต่างๆนะครับผมณวันที่นะเบิร์ดได้กล้องมานะครับผมยอมรับเลยว่าเจอแต่ฝนเจอแต่ความชื้นนะครับผมแทบจะไม่เจอแดดเลยนั่นเองนะครับผมทำให้อาจจะไม่ได้ test ในส่วนตัวเรื่องอ่าความร้อนสะสมมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน แต่นะเบิร์ดก็ต้องขออ้างอิงข้อมูล Data จากทางต่างประเทศที่ได้มีการทดสอบของตัว X T ห้าสิบ มาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับผม ถ้าเพื่อนๆตั้งถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับผมจะได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีบวกลบนะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ พี นะครับผมจะได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นาทีบวกลบ ทีนี้อีกเคสหนึ่งถ้าถ่ายในสภาพอากาศอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ องศาบวกลบ ถ้าเพื่อนๆตั้ง วี โอ โฟร์ เค หกสิบ พี จะถ่ายได้อยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีบวกลบ แต่ถ้าเพื่อนๆตั้ง วี โอ โฟร์ เค สามสิบ พี เพื่อนๆจะถ่ายได้นานต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า นาทีบวกลบ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าด้วยขนาดตัวของเขาที่มีความที่เล็กลงด้วยส่วนหนึ่ง ประกอบกับว่าถ้าเราพูดถึงกับตัว เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ นะครับผม เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ เขาจะมีในส่วนตัว Accessory เสริมที่เป็น Cooling Fan ทำให้เวลาที่เพื่อนๆเอาไปถ่าย วี โอ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไอ้ Cooling Fan ตรงนี้แหละมันจะช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ X T ห้าสิบ นะครับผม เขาจะไม่รองรับในส่วนตัว Cooling Fan ในส่วนนี้ด้วยเช่นกันนั่นเอง ตลอดช่วงหนึ่งวีคที่นาเบิร์ดได้นำเจ้า X T ห้าสิบ ออกไปใช้งาน ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้อย่างสนุกนะครับผม ประกอบกับว่าการได้เลนส์ kit รุ่นใหม่ออกมาใช้งานควบคู่กันนั้น ทำให้ เวลาที่เราออกไปท่องเที่ยวถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ หรือจะเป็นพวกแนว travel แนวกึ่งๆจะ landscape นะครับผม ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้อย่างสบายๆนะครับผม ในน้ำหนักที่ไม่ได้แบบว่าหนักจนเกินไปนั่นเองนะครับผม ประกอบกับว่าได้เซ็นเซอร์ที่เป็นขุมพลัง สี่สิบ ล้านจากตัว X T ห้า พร้อมกับชิปประมวลผลชุดเดียวกันนะครับผม นาเบิร์ดค่อนข้างกล้าพูดเลยว่าใครที่เป็นสายภาพนิ่งนะครับผมนะ เจ้ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็นั่นแหละครับผม มันก็มีข้อสังเกตที่นาเบิร์ตได้ไปประสบมากับตัวเองนะผมนะเรื่องแรกเลยนะผมนั่นก็คือในส่วนตัวจอทิวนาเบิร์ตเชื่อว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็น Official Launch ของตัว X T ห้าสิบ แล้วหลายๆคนค่อนข้างที่จะส่ายหน้าให้กับตัว X T ห้าสิบ เนื่องจากว่ากล้อง Mirrorless ใน gen ปัจจุบันนะครับผมส่วนมากเขาจะออกแบบจอออกมาในลักษณะที่เป็นแบบจอ flip ข้าง หรือแบบจอ Vari Angle นั่นเอง ซึ่งไอจอแบบทิวเนี่ยครับผมมันทำให้ X T ห้าสิบ นะครับผมถูกวาง segment เป็นกล้องที่เน้นสายภาพนิ่งเป็นหลัก แม้ว่าพวกฟีเจอร์วิดีโอนะครับผมเขาจะเหมือนรุ่นพี่อย่างตัว X T ห้า และก็บางอย่างจะเหมือน X S ยี่สิบ ก็ตามทีนั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ของใครหลายๆคนนะครับผมนั่นก็คือแบตเตอรี่เขาจะเป็นแบตเล็กนะครับผมหรือจะเป็นแบตรุ่น เอ็น พี ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าแบตรุ่นนี้นะครับผมประจุไฟนะครับผมถ้าเทียบกันแบบว่าหมัดต่อหมัดกับแบตรุ่นใหม่นะครับผม ถ้าให้ใช้งานต่อเนื่องทั้งวันนะเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าแบตก้อนเดียวไม่พอนะครับผมคุณอาจจะต้องพกแบตอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ก้อนเป็นอย่างน้อย และเรื่องสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่องระดับราคา มันค่อนข้างจะไปชนกับ X S ยี่สิบ แล้วก็อีกนิดนึงก็จะขยับไปชนกับ X T ห้า แล้วนั่นเองนะครับผมทำให้หลายๆคนเกิดเครื่องหมายคำถามว่า แล้วอย่างเงี้ยผมจะไป X T ห้า เลยดีไหม หรือผมจะไป X S ยี่สิบ ดีนะครับผมแต่อันนี้นะเบิร์ตต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าจะ X T ห้าสิบ X T ห้า หรือจะเป็น X S ยี่สิบ กล้องแต่ละรุ่นเขามีการวาง position มีการวาง segment ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเน้นการถ่ายวิดีโอนะครับผมไม่ได้สนใจเซ็นเซอร์ระดับ Hi-Res นะครับผม เพื่อนๆไป X S ยี่สิบ ได้เลยนะหรือถ้าเพื่อนๆคิดว่างบหรือ budget ฉันมีไม่อั้นฉันสามารถที่จะเพิ่มได้มากกว่า X T ห้าสิบ ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ X T ห้า ก็พร้อมที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครมีงบค่อนข้างที่จะจำกัด แต่อยากได้ฟีเจอร์แล้วก็เซนเซอร์แบบเดียวกับ X T ห้า นะครับผม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า X T ห้าสิบ เป็นกล้องที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วว่า เฮ้ย ฉันเอา X T ห้าสิบ แน่นอนละ ฉันไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับผม จองเลยกับ หน้าเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพูนะครับผมนะซึ่งอย่างที่นเบิร์ตได้บอกไปนะครับผมมันก็จะมีทั้งชุด body ชุด kit เก่าแล้วก็ชุด kit ใหม่แต่ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันจองแล้วฉันอยากจะหาเลนส์อื่นๆเพิ่มนะครับผมก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในหน้าเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพูได้ซึ่งทุกๆการช้อปปิ้งนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องเก็บโค้ดนะครับผมขอแค่ว่าของที่เพื่อนๆทำการสั่งซื้อนะครับผมมันมีมูลค่าตรงกับตัว ตัวคูปองของเรานะครับผมเมื่อเพื่อนๆกดจ่ายตังค์มันจะมีคูปอง pop up ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้กดใช้ได้โดยทันทีนั่นเอง ครบจบทุกอย่างที่ร้านกล้องสีชมพูแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัว X T ห้าสิบ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกนาเบิร์ตนิดหนึ่งนะ ในครั้งถัดไปจะเป็นรีวิวหรือเป็นไกด์เรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ